ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 12 เดือนสิงหาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในอิสยาห์บทที่ 42 ข้อ 3 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ไม้อ้อช้ำแล้วท่านจะไม่หัก และไส้ตะเกียงที่ลุกลิบรีอยู่ท่านจะไม่ดับ ท่านจะส่งความยุติธรรมออกไปด้วยความสัตย์จริง และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน อิสยาห์บทที่ 54 ข้อ 10 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เพราะภูเขาอาจจะพรากจากไป และเนินอาจจะคลอนแคลน แต่ความรักมั่นคงของเราจะไม่พรากไปจากเจ้า และพันธสัญญาแห่งสันติภาพของเราจะไม่คลอนแคลนไป พระเจ้าผู้มีความสมเพชต่อเจ้าตรัสดังนี้ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน โรมบทที่ 8 ข้อที่ 26 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ในทำนองเดียวกัน พระวิญญาณก็ทรงช่วยเราเมื่อเราอ่อนกำลังด้วย เพราะเราไม่รู้ว่าเราควรจะอธิษฐานขอสิ่งใดอย่างไร แต่พระวิญญาณทรงช่วยขอแทนเรา ในเมื่อเราคร่ำครวญอธิษฐานไม่เป็นคำ อาเมน และถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงเข้ามาหาเราในยามที่เจ้าอ่อนแอและเหนื่อยล้า จงเข้ามาหยุดพักอย่างอุ่นใจในอ้อมแขนนิรันดร์ของเรา ลูกเอ๋ย เราไม่ได้รังเกียจความอ่อนแอของเจ้าเลย แท้จริงแล้วความอ่อนแอเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ดึงเจ้าให้เข้ามาใกล้เรามากขึ้น และทำให้เจ้าได้รับประสบการณ์แห่งความเมตตาและความช่วยเหลือจากเรา ลูกที่รักเอ๋ย จงยอมรับความอ่อนแอของเจ้า และรู้เถิดว่าเราเข้าใจเจ้า และรู้ดีว่าหนทางที่เจ้าได้ผ่านมานั้น ยากลำบากเพียงไร อย่าเปรียบเทียบชีวิตของเจ้ากับผู้อื่น เพราะแผนการที่เรามีต่อชีวิตของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป เราได้ใส่ทั้งความเข้มแข็ง และความอ่อนแอไว้ในมนุษย์ทุกคน แม้ว่าความอ่อนแอจะเป็นสิ่งที่หลายคนไม่อยากยอมรับ แต่นี่คือของขวัญที่เราได้มอบไว้ เพื่อเปิดโอกาสให้จิตวิญญาณของเจ้าเติบโตขึ้นภายใต้การสถิตอยู่ด้วยของเรา ลูกเอ๋ย จงยอมรับของขวัญนนี้ ราวกับทรัพย์อันล้ำค่าเถิด อย่าได้พยายามปฏิเสธหรือปิดซ่อนมันเลย จงยอมให้เราอวยพรเจ้าอย่างล้นเหลือ ผ่านทางความอ่อนแอทั้งหมดของเจ้า อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับสวัสดีครับ
ไม่ว่าจะทุกข์หรือ เสียใจและอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ และขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณเสมอไป ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณ หมดหัวใจ